ศิษยานุศิษย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร หนึ่งร้อยสี่สิบ รูป รอบพระธาตุหมื่นหินวัชรธรรมโสพล เริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป และในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีขอเชิญพุทธศาสนิกชน สวดมนต์ทำวัดเย็น ณ วิหารไม้วัชรธรรมโสพล วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง
พระพุทธเจ้าก็มีหลายอยู่ ที่เฮาประชุมมื้อนี้ก็ หมื่น เจ็ดร้อยคนนี่อาจสิประสบพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งอยู่พนันในอนาคต ผู้ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงินเด้อ
สาธุ
ผู้ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง
สาธุ
ผู้ปรารถนาสิ่งของก็ให้ได้สิ่งของ
สาธุ
ผู้ปรารถนาจากสิ่งนี้เมดนี้ก็ให้เมดนี้เมดสินเด้อ
สาธุ
หมายความว่าอยากได้อันใดก็ให้ได้อันนั้น
สาธุ
องค์ต่อไปก็ศรีอริยเมตไตร อีก สองพันสามร้อยสามสิบสอง ปีก็จะหมดศาสนาพระโคดม อันเกิงพุทธกาลก็มีแต่เหตุการณ์แปลกๆดินถล่มไฟไหม้ลมพัดสารพัดสารเพอดทนเอาเด้อ สุดท้ายก็อายุวันโนสุโขพลัง
สาธุ
จ้าสะอึดสตางใส่เด้อ
สาธุ
ขันไปเวียงจันทน์แห่งบ่อึดสตางใส่
สา
เงินกีบแห่งหลาย